สวัสดีครับ พบกับผมนะเพชรพิจิตรนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราพามาชมนะ พระเครื่องอันนี้วันนี้ผมพามาชมเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมนะนี่เป็นพิมพ์ พิมพ์กลางนะเป็นพิมพ์กลาง นี่ดีดีกรีนะที่สี่นะ ที่สี่งานสมาคมจังหวัดพิจิตรนะผมนะแต่ว่าผมมีอยู่ตัวหนึ่งนะอ่าคล้ายๆกันนะเป็นที่หนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์นะจังหวัดเพชรบูรณ์ เต่านี้ก็จะเป็นดูง่ายๆนะลักษณะก็ดูเพียงแค่ดูเนื้อดูพิมพ์นะดูความเรียบร้อยขององค์พระนะ นำมาทุกท่านได้ชมนะเพื่อนๆนะครับนะ เอฟ ซี ทุกคนนะได้ชมนะอันนี้ก็จะเป็นพระที่ดูง่ายๆนะลักษณะการปั้นก็จะเป็นพระแบบเหมือนเหมือนเต่าจริงทุกอย่างเลยนะมีมีตานะมีตามีปากนะฮะ นี่ จะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานก็จะเป็นเต่าที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรเด่นทั้งเรื่องของเมตตานะเมตตามหานิยมนะทำมาค้าขายประมาณนี้นะฮะ เต่าเนี่ยอายุยืนนะอายุยืนนะ ใครที่สนใจอยากจะได้นะครับผมนะอยากจะเป็นผู้ที่ครอบครองนะ พระแท้ๆดูง่ายๆนะก็ ไม่แพงนะแบ่งปันให้นะในราคาที่ ทุกท่านสามารถเช่าหากันได้นะผมนะก็ติดต่อเพชรพิจิตรมาก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ